โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิง โอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศ
กระผมนายวรชัยทองอฟูตัวแทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนิเวศกระเทียมดองจากเชียงใหม่ครับที่ได้จะได้นำมานำเสนอกิจกรรมตาม เค บี โอ นะครับ ทราบกันอยู่แล้วว่าในเชียงใหม่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตกระเทียมใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระเทียมมันมีปัญหา มันมีปัญหาด้วยเรื่องราคาด้วยในเรื่องของปัจจัยต่างๆจนทำให้ ให้ให้กลุ่มเกษตรกรนิเวศกระเทียมดองนะที่ทำการเพาะปลูก ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะก็ได้พัฒนาจากเดิมก็จะเป็นในเรื่องของการยกระดับสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มด้วยการหมักดองด้วยการหมักดองด้วยจากสูตรดั้งเดิมก็คือเป็นการดองด้วย น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะครับก็ได้รับตลาดได้ดีมากเลยกับกับกลุ่มผู้บริโภคเดิมที่อยู่อายุคนที่มีอายุเยอะก็รู้รู้รู้จักเลยว่ากระเทียมดองจะไปทำกับอะไรแต่ถ้าเราจะทำกระเทียมให้คนรุ่นใหม่รู้จักเอ๊ะเรา ก็มีการวิเคราะห์ตลาดว่าเอ๊ะเราจะไปเจาะกลุ่มในลักษณะไหนดี เราวิเคราะห์ว่าอ๋อเทรนของเด็กในคนรุ่นใหม่เนี่ย ชอบบริชอบอาหารที่รวดเร็วส่วนที่สองตามเทรนจะเห็นได้ชัดว่าเด็กเทรนในการบริโภคอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่นเนี่ยมาได้ชัดโชคดีทาง คณะกรรมคณะคณะ คณะดำเนินงานของ เค บี โอ นะบอกว่าเออ เราลองดูสิเราลองเอา ซอสถั่วเหลืองที่กลุ่มเกษตรกรแม่บ้านสันป่ายาง อำเภอแม่แตงเนี่ยลองเอามาผสม เป็นสูตรใหม่สิเป็นสูตร กระเทียมโทนดองโซยุไทยโดยใช้ผลผลิตจากเกษตรกรในเชียงใหม่นะมายกระดับให้มันขึ้นขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทางคณะ คณะการดำเนินงานก็ศึกษาดูว่าเอ๊ะ เราลองมาวิเคราะห์ดูเทรนของการบริโภคของคนรุ่นใหม่ซิมันเป็นยังไงก็เลยคิดออกแบบมาเบื้องต้น ออกแบบมาเป็นลักษณะง่ายๆนะครับเนาะลักง่ายๆก็ ทำเป็นถุงเล็กๆเมื่อก่อนอะทำเป็นถุงใหญ่ให้ขายกับนะมันดูเยอะเกินไปทำให้ไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ไหน ทาง คณะทำงานอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราทำพร้อมทานทำพร้อมเนี่ยเราจะมีวิธีการไงก็เลยเอาไปทดลองดูว่าในสูในในการ ดองโซยุว่ามันมียังไงส่วนที่สอง ก็จะทำให้เห็นได้ชัดว่าเกษตรกรของของของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมาร่วมร่วมกันออกแบบว่าการคิดค้นว่าเออจะทำยังไงว่าให้เนี่ยมันพร้อมทาน กระทรวงสาธารณสุขคืออย.
ให้เป็น จดแจ้งเป็นได้รับมาตรฐานในเรื่องของอย.แล้วก็กลับด้วยความรวดเร็วด้วยความนะก็กลับไปเช็คดูว่าเออการจดอย.เนี่ยเป็นอย.อันดับแรกในประเทศไทยที่ได้ขอจดแจ้งจดแจ้งว่าใช้ชื่อกระเทียมทองโซยุไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริพันธ์ทองคำฟูนะคะ จะขออนุญาตนำเสนอในการ การตลาดของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเรามีทั้งการตลาดออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada TikTok และใน Facebook นะคะไลฟ์โชว์ผลิตภัณฑ์ของเราครั้งแรกค่ะผ่านมาประมาณสองสัปดาห์ได้ เราขายได้หนึ่งร้อยแปดชิ้นแล้วค่ะ ส่วนสินค้านะคะที่เรานำเสนอนะคะในฝั่งของออฟไลน์นะคะ ก็จะมีการทดลองตลาดค่ะค่ะ แล้วก็โดยการสนับสนุนของคณะกรรมการ เค บี โอ นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้ทดลองตลาดที่ตลาดมีโชคพลาซ่าก็มีการนำเสนอสินค้าชิ้นนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาซื้อแล้วก็ได้ทดลองทานนะคะ แล้วก็สอบถามนะคะใน เขาเขาเรียกว่า รีวิวเหมือนกันนะคะ จากลูกค้าจริงที่อยู่หน้างานนะคะค่ะ ก็ได้รับผลตอบรับอย่างดีเช่นกันค่ะ
วันนี้เราเนี่ยในการกระบวนการในการวิเคราะห์เนี่ยเราใช้กระบวนการที่ เอาผู้บริโภคมาเป็นเกณฑ์ วันนี้เราจะพัฒนาสินค้าเรามองผู้บริโภคเรามอง ลูกค้าที่เป็นกลุ่ม พวก คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาจะตอบโจทย์ยังไงให้คนรุ่นใหม่เพื่อให้สินค้าเนี่ยยังคงอยู่เพราะอย่างนั้นคือถ้ากระเทียมดองถ้าขายแบบเดิมก็ โอกาสทางการตลาดจะลดลงวันนี้ปรับใหม่รูปแบบใหม่รีแบรนด์ใหม่แล้วก็เพิ่มมูลค่าใหม่จริงๆอยากจะบอกว่าการทำงานเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับทั้งต้นต้นทางก็คือผู้ผลิต กระเทียมที่เป็นผู้ปลูกมาถึงการแปรรูปแล้ววันนี้เราเชื่อมโยงกับผู้ขายในเรื่องการตลาดเราเอาเรื่องของการรับรองมาตรฐานมาเป็นตัวเกณฑ์แล้วก็ดูเรื่องการตลาดด้วยมาผสมการทำงานเพื่อให้สินค้าผู้ประกอบการเนี่ยวันนี้สามารถคงอยู่แล้วก็มีโอกาสทางการตลาดและสามารถก้าวไปไกลในตลาดเอง ก็เป็นที่มาที่ไปของสิ่งที่เราต้องดำเนินการเยอะ
โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจ ไหลถึงแม่ปิง โอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง